สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าวันที่เจ็ดนะคะ ให้เข้าหรือหลุดนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะศูนย์มานะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์มาก่อนเลยนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเจาะเราไม่เข้านะคะ รอบพิเศษนะคะแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งตัวชอบด้วยนะคะ เก้าศูนย์สี่บนนะคะแอดก็มีตัวเน้นให้เช่นกันนะคะสี่ศูนย์นะคะ ในตารางเรามานะคะหนึ่งแปดสี่ศูนย์นะคะ ส่วนรอบปกตินะคะสองแปดนะคะแปดเรามาอีกนะคะ แปดมาแต่ตัวเจาะไม่เข้านะคะ มีแค่แปดหกนะคะ บนหกห้าเจ็ดนะคะมาวิ่งวิ่งหกมานะคะ วิ่งหกมาเด่นหกมานะคะสี่เด่นสี่มาตั้งแต่รอบพิเศษนะคะ ปีพศนะคะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะพี่น้องจ๋าหกห้านะคะหกห้าเนาะแอดขอโทษด้วยนะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะเบิ้ลมาสามมา ให้ติดเบิ้ลถูกนะคะให้ติดเบิ้ลถูกแต่ว่าตัวให้ไม่ถูกเนาะสี่สี่หกหกเจ็ดเจ็ดนะคะ สี่สี่หกหกเจ็ดเจ็ดไม่มานะคะพี่น้องจ๋ามาสามสามนะคะให้ติดเบิ้ลถูกนะคะแต่ว่า ตัวเจาะไม่มานะคะ ส่วนศูนย์มาอีกนะคะนะคะตัวเด่นเนาะ ก็ถ้าท่านใดหยิบจับไปนะคะถ้าโชคดีแล้วก็ก็ก็ดีใจด้วยนะคะพี่น้องจ๋าท่านใดที่ยังไม่โชคดีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้เนาะก็ไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่แปดเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มาลุ้นต่อเลยนะคะพี่น้องจ๋า วันที่แปดนะคะ เดือนหนึ่งนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะไม่เพี้ยนเนาะวันนี้เนาะไม่เพี้ยนตามชื่อแอดเนาะ แอดเพียรนะคะ สงสัยเมื่อคืนง่วงนอนเนาะก็เลยลงวันที่ให้ผิดลงลงปีพศให้ผิดนะคะขอโทษพี่น้องด้วยนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ขากล้องแอดไม่ค่อยดีเลยพี่น้อง สูตรวัดใจนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูนะคะเลขในตารางนะคะมีสามนะคะ มีสี่ มีศูนย์ มีแปดมีหนึ่งนะคะแล้วก็มีสองเนาะ เลขในตารางเราเข้าดีนะคะสำหรับสูตรวัดใจเนาะ ตัวเด่นนะคะ เด่นวันนี้แอดให้เด่นสี่ เด่นหนึ่ง เด่นสองนะคะ มองเห็นอยู่เนาะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยพี่น้อง อ่าวิ่งรูดนะคะที่สี่และหนึ่งนะคะ มาดูเจาะนะคะ เจาะสี่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่มาอีกแน่นอนสายวิ่งสายรูดนะคะห้ามพลาดเนาะ สี่สามนะคะ สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะมาแล้วก็มาอีกได้เช่นกันเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะ ชุดกันนะคะ แอดให้กันไปที่เจ็ดสามนะคะ หนึ่งแปดอีกแล้วนะคะหนึ่งแปด สี่แปดนะคะ ไปกลับนะคะ บนล่างนะคะ อ่าเน้นรอบนะคะปกตินะคะ วี ไอ พี นะคะ ของเมื่อวานนะคะให้เน้นรอบปกติกับ วี ไอ พี นะคะไม่มามาแค่ตัว ตัวเด่นรูดวิ่งรูดเนาะวันนี้ก็ขอให้มานะคะตามรอบนะคะพี่น้องจ๋าเรามาดูตัวเน้นกันนะคะตัวเน้น เน้นรูดสี่และหนึ่งนะคะ แต่เด่นทั้งสามตัวนะคะตัวเด่นตามกำลังรายวันเนาะ เด่นทั้งสามตัวนะคะถ้าใครจะเลือกไปพิจารณานะคะในรอบ เฉพาะกิจนะคะรอบพิเศษนะคะก็ได้เช่นกันนะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สองนะคะ สี่สามวันนี้ขอชอบสี่ สี่คู่แล้วกันเนาะชอบมากเลยคือตัวสี่นะคะสายวิ่งสายรูดก็ ก็เลือกไปพิจารณาได้เนาะสำหรับสี่นะคะสี่มาอีกแน่นอนนะคะพรุ่งนี้ หนึ่งนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดนะคะ ชุดกันนะคะ เจ็ดสาม สี่แปดนะคะ แต่ก็จริงๆก็เลือกตัวชอบมาทั้งสามตัวแหละ พี่น้องจ๋าเลือกมาเพื่อให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชื่นชอบตัวที่เจาะนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ เวลาทำคลิปนะคะ ได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ สำหรับ ท่านใดนะคะที่อยากจะสนับสนุนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับแอดนะคะ สนับสนุนมาได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ หมายเลขบัญชีแล้วก็ที่อยู่ ชื่อที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ ชื่อแล้วก็ที่อยู่ตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ